เฮ้ยถือทั้งสอง
อู้สองเลยครับสองเลยสองเลยสองคู่เลย
ถือทั้งสองทั้งสอง อืมอืมเอา บนเดียว
คู่เลยพี่น้องเลย
คู่เลยอย่าเฝ้าเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยปลาดุกแค่นี้เนาะ
อันนี้ปลาดุก
ดุกอันท่านี้ดิ ยกมือกันถือสองถือทั้งคู่เนาะพี่น้อง
อู้คอ
โอ้ ว้าว โอ้นี่เดี๋ยวจะลุดลุดโอ้ครบครบครบ
พี่น้องเอ้ย พี่น้อง
ดัง โอ
มันจะถึง้ มันจะถึงกันแท้มันต้องไม่พี่
โอ้ ย เฮ้ย เหลือเชื่อแล้วบัดนี้
โอ้ย
สวัสดีครับพี่น้องผมมื้อนี้กับพ่อกันอีกเช่นเคยครับ พ่อกันย่ำมาแรงพี่น้องมื้อนี้ หลังจากที่ไต่ปูไต่ปลาแล้วปลาออกเซลสะเบิ่งรถพี่น้องคน น้ำจางปางอยู่คน มื้อนี้ก็เลยว่าสิมาใส่เบ็ดบาดกับพานเตา มาฮอดมองแล้วครับนี่ เดี๋ยวให้เบิ่งครับ นี่ครับพี่น้อง พระเอกเตาห้องมื้อนี้
สวัสดีครับ
ว่าจะมาเฮ็ด ไอ้ใส่เบ็ดพี่น้อง เอาเงี้ยยังใส่เบ็ดอะ
แดดดีครับคุณนี่
เบ็ดปลา
ได้เนี่ยสูตรพิเศษครับ
เบิ่งครับพี่น้อง
โอ้
ขี่ไก่เลี้ยงครับขี่ไก่เลี้ยง
มีไปแถวใดอ่ะ
เอ่อปลาพอกินนี่จะเอานี่ละขี่เดียนนี่ไปทอดกินรถ มาใส่อยู่หน้าพานแหล่ครับนี่นี่คอกงัวพานแหล่พี่น้อง นี่แหละครับหน้าพานแหล่แถวนี่แหละครับจ้างฟางอยู่นี่
เดี๋ยวจังน้อยออกมาหา
เดี๋ยวเจ้าน้อยก็สิออกมาแล้วพานแหล่ สิเห็นกันบ่บ่ล่ะบ่แม่นเฮาสิย่างไปใส่เบ็ดก่อนติ เอานี่แหละพี่น้องจ้างปางอยู่นี่เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งนำกัน เดี๋ยวเบ็ดเบ็ดไหลไปเลย แปดสิบติ
ไม่ ไม่เอี่ยมอ่องครับ หักไม่เลยเดี๋ยวมึงว่า
สะเบิ่งพี่น้องเบ็ดแปดสิบหลังครับ
ไม่เอี่ยมอ่องครับ
เอ้ยแม่นบ่ฮอดบ่บ่ฮอดเด้
ไอ้
แม่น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 
สิบเก้ากับสามสิบเก้าเท่าไหร่
แปดแปดสิบละ
อืม
บ่ฮอดแปดสิบดีดอก
อืม
เอาตีเอาแปดสิบเลยง่ายๆ ไปพี่น้อง
สิได้บ่แต่เบิ่งมือนี่
เออสิมันคือประมาณ
สุดเดียวไปสักซุ่มมานี่มาใส่เบ็ดครับ
เออสักซุ่มบ่ได้สักแล้วพี่น้องมองหันเขาเจ้าเพิ่นไถหุดแล้วครับ
นี่หมานบ่ เรียบร้อยหมดแล้วแถวนั้น
ไป ลงไปทางนี้เนาะ
ไป
ไปลุยกันเลยครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง หลังแรกแหกมันแล้วพันเต้า โอ้ ลวดน้ำ ใส่เลยแต่ปีเลยแหละคอกง่วงเลยพี่น้อง เดี๋ยวมาแรงมาลุ้นเบิ่งกันเด้อพี่น้อง โอ้น้ำเกาะ เอา น้ำเป็นตะปลาดุกหนาวหนาวดีดีเด้
พูดเลยครับ เอาเป็นตัวเลย
เลย ขี้เดียนมันก็ต้องใส่เป็นตัวอยู่แล้ว
อืมพ่อกันไอ้ปลาเข็งหน่อยพ่อ
หลังแรกแห้งมันพี่น้อง ใส่ไปเรื่อยๆจัก พูดละโอ้ยเอาไหม คนดีครับเด้อพี่น้องปีนี้ พันแหล่วานกาครับนี่ <laughs> สิวานกาดำหน้าเอาเดิน
มานะ วันนี้มานะพันแหล่ปะ
แน่ไก่ลงมาไว้เถอะ คือโดนออกมาแต่พันเลย ไปครับเรื่อยๆใส่ไปน้ำมันนี่แหละ เอาครับพี่น้องพันแล้วออกมาแล้วครับ พูดแล้ว
ครับบ้านแหลกครับ
หายหน้าหายตา เอฟ ซี ทำหาอยู่เนี่ย
ยากยากน้ำไหน้ำหน้า
<laughs> ยากขนาดเลยมั้
เออยาก
พูดเบื้องเปียงในเฮ็ดหยังไว้นี่
บ้านกล้าไปตรงนี้
<laughs> ปีนี้ บ่สิได้ดำบ่ติ
เบิ่งน้ำฟัง
ก็จังว่าหั่นบ่
ดำบ่แท้
สิได้ดำได้นี่ปีนี้
ว่า สิได้บ้านกัน
เมืองน้ำจางปางอยู่
ว่าสิได้บ้านกับ
บ่ได้วานทุกปีวานเอาเด้พี่น้อง
ลาแล้ว ทุกปีบ้านเอา
ปีนี้โอ้ สิดำหน้าเป็นบ่ล่ะบ่ได้ดำมาเจ้าว่าจักปีละ
แม่ไก่อ่ะ โอ้
เดี๋ยวมาแลงจะมาเบิ่งกันพี่น้องเขาจะใส่เบ็ดได้หลังเดียวนึงนี่
ไปทั้งไปทั้งพุ่นด้วย
ทางไหน
น้ำ
เออสิลงทุนละโคตรพันเต้าใส่ยุ่นพี่น้อง ไป ไปเรื่อยๆครับพี่น้องโอ้มองใส่เบ็ดนี่สุดยอดว่ะ แป้นเอิดเติดพี่น้อง <laughs> เอา ไปพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนครับ เดี๋ยวจะถ่ายเบ็ดช็อตนี่มันจะยาวโพด <laughs> ขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนครับ แต่เบื้องตอนแล้วทีเดียวหลุด อ่ะหลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง จุดจบมาอยู่นี่
โอ้ยมานั่งเฝ้าครับโพด
เสียบเบ็ดออกก่อนพันเตาเลยเหรอพี่น้องเอ้ย
ฮะ เห็นหมู โอ้
โอ้ยพันหมูก็มาตัวนี้เสียสีแดงๆไปลอยอยู่ไกลพี่น้องเอ้ย
เบิ่งนี่ครับ
บ่เห็นดอกบ่ได้หันกล้องไป
หลังสุดท้ายพี่น้อง
หลังสุดท้ายพี่น้องมีหอดแมงอีซ่อนหม่นอยู่ครับอยู่ใต้กล้องนี่ ตรงนี้ หม่นขี้ดินเต็มเลย
บ่ได้เสียบธรรมดาพี่น้องเอาเป็นตัวเลย หาปลาเข็งกินมันสิ
ถือกล้องบ่เห็น
ไม่อย่าหล่อนเร็วพอนะ เอาเป็นตัวเลยผม
อืม เอาไป หลังสุดท้ายพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวมาแรง มายามน้องกันครับ
ไปพอกันครับ แดก
หูแมงกีซ่อนหมุนพี่น้องเลย
เต็มเลย
มีแต่หูแมงกีซ่อนเด่น ใส่ละผ่านหมู
อู้น
โอ้เสียแดงๆพี่น้องเลยผ่านหมูก็มาแล้ว
พวกเรายกมือแสลอยู่ครับ
ใส่เฮียงกัน เดี๋ยวมายามพร้อมกันมาแรงพี่น้อง ไป เดี๋ยวขออนุญาตเข้าบ้านก่อนพี่น้องมาแรงพ่อกันครับ
อืม
กูดเจ้าสูบน้ำออกจากเขา ไปบ้านแค่เดียว หมูนี่เต็ม มีหอดมองพี่น้องเอ้ยพุ่น ไปตอนแรกเจอกัน กลับแล้วพี่น้องมาแรงพ่อกัน
โอ้
เหี่ยง
จากพี่น้องเลยเบิ้ง
ไปเพิ่งใกล้มัน
ติ่งเร็วๆเร็วเอียงวะ
เอาเอาเอา
ไม่อยากอ่ะ
ไม่กี่เต้าสิ ปลา
โอ้โห
ปลา
ปลาเข็ง
โอ้ยปลาเข็งแม่ละห้าแสนหมดพี่น้องเอ้ยไอ้
พี่น้องเลย
เอา
ไม่ยังกัน
บ่ทันเด็ดนั่นเลยพี่น้องเอ้ย
อือฮึ
ปลาแม่งามตัวนี้ไหม
โอ้ยแม่งาม
ว้ายถือจักสิบแม่นี่หวยปิ้งนี่ปากมดติ้วเลยตัวนี้
ปืดฝุ่น
กำลังสิ เข้าบ้านพี่น้องเอ้ยอวยกลับนะ เห็นไหมเนี่ยใช่ป่ะล่ะ
มีตัวเอามาอยู่
โอ้ ตัวเลขแห้งมันด้วยครับนี่ปลาเข็งครับ ปลาเข็งแม่นี่ว่าธรรมดา
ถุงเขียวเตรียมพร้อมอย่างดีหาอะไรกลับมันเด้อเด้อ
วีดถือยี่หลีวะนี่แม่
แสนแปดพี่น้องเลย ปลาเข็งแม่นี่
เออให้ยูเอาถุงเที่ยวนั่น
หนึ่งแต้ม เฮ้ย
เต็มแรกครับพี่น้อง ใส่ละพันหมูพูด เสียแดงๆ
หัวใส่ระบุนี่
ให้เดียวกันนี่แหละ ไปอวยพี่น้องเสียเบ็ดก่อน
ใส่เบ็ดมา
โอ้ตะเวนแม่งคืองามแต่เงาแรงไหม มาตรฐานเลย ไปพี่น้องไล่ขึ้นแต่นี่ไปฮอด มองที่แรกรถมันสิมี ห้ามได้อีกตัว
โอ้
บ่มีหลอน
ใส่ไปโตเนาะไม่หลอนแล้ว
พอเข่งเด็ดถือปะ
พี่น้อง
เอา
พี่น้องพี่น้อง
เอา
ปลาหยังบ่ฮู้กัน
เอาเอาอย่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 า ถืออีกแล้วนี่หลังนี่บ่อยู่บ่เหลือ เอามันสิคักแถววะ ไม่ยังล่ะอ้าว
โอ้ยปลาคอครับปลาคอปลาคอ
โอ
โอ้ตัวเยอะเยอะ
้
โอ้
โอ้ย
โอ้
เอาถือปลาคอเลยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาสูงก่อน
บูย เวลาขึ้นคู่สั่งมาบัดพี่น้องเลย
ประคอครับพี่น้องประคอ
เต็มสองแล้ว
เลย
ปลาเข็งเต็มเล็ก
งามไหม
โอ้ย ว่าสิ ถ่ายย้ำย้ำขึ้นโมเมนต์เด้อพี่น้อง ไล่แต่นี่ขึ้นไปหารถนี่ใกล้ๆอย่างนี้ไหม อ๋อ
สองครับสองแต้มแล้ว
เดี๋ยวประคอคอตัวนึงปลาเข็งตัวนึง
คอเข็ง
นะหมันไปเว้นแล้วห้องมือนี่หมันไปเว้นแล้ว
ไอ มาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันจะหลุด
บ่แน่เด้จากนี้ขึ้นไปหาหม่องรถ
เว้ยหลายหลังเลย
เออ
สี่สิบคนเลย
อาจจะถืออีกเด้
มันสามสิบสี่สิบหลังคนเลย
เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งอีกพี่น้องหามันมีอีกแต่หนีไปหอดรถ เอา
โอ้ยเงียกันนะ
ร้อนแล้วว่าหลังโอ้โห
โอ้ยเงียหล่อนพี่น้องเลย
ล่มแน่เด้อพี่น้องเอ้ยเจ้าหน่อย ไล่กลับซื่อๆก็ได้ เงียหลอนแล้ว
เก๋พี่น้อง ใส่เป็นตัวเลย
เสียบเสียบเข้าเสียบมันยัง
โหด ไป ตัวครับ
หัว สนะสนายบ่ ผู้ใดหรือไปยังอย่างอยู่ใน กลางไห้น้ำ ใส่ระเบ็ดเต่า พูดหลังหนึ่งพี่น้องหลังหนึ่งอยู่เท่าไหร่ เฮ้ย โอ้ถือแล้วถือแล้ว
ไปยังดับ
ถือแท้ถือแท้ลักษณะนี้ เฮ้ย
ไปยังพี่น้อง
ดุกแท้แนวนี้
โอ้ยปลาดุกพี่น้องพี่น้องดูดู ดูดูดู
โอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ยโอ้ย
โอ้ติดงานไหม เอา หนึ่งตัว
เออ แต้มแรกแล้วปลาดุกบัดเอา ปะโถนำตะเวนเลยตัวนี้พี่น้องเอ้ย
เอาตะวินเลยพี่น้องเลย
โอ้ คลิปนี้อาจสิเหงาแน่เด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามัน <laughs> ว่าสิพอกันตอนแรกโมเมน
อืม
เอ้าเฮ็ดยังไง ปะโถ
ห่วย นี่นะกะกินได้บ่
อย่าว่า เขาได้ออกข่าวอยู่นะ
เต็มสามแล้วพี่น้องเต็มสามแล้วเต็มสามแล้ว
เอ้ยแจ้ว
เอ้ย
งานนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ระวัง อันตราย
นี่เป็นนอนปอกกันอีกแล้ว เอ้ย อุ้ยตาย
เออ หงายหลังครับ โอ้ลมแห้งพี่น้อง
ครับ
เต็มที่สามแล้วครับท่าน
งามสวยหรู
เออ
เอ้ย
โอ้ลมแห้ง
สามแล้วครับพี่น้อง
อ่ะขออนุญาตเสียบเมียกันพี่น้องลมแห้งพด
พี่น้อง
<laughs> จังได้กระยำเดี๋ยวได้ยำกลับรถพี่น้อง
โอ้ยไปตอนอยู่เนี่ย
บ่หลอนเออใครอยู่ ทางน้ำไหลครับ
โอ้ ห้องนี้ตัวใหญ่ครับ
ลุกจากคู่สั่ง <laughs> หลังมันถือเมื่อกี้นี่
อู้
ฮะ
จังพี่น้องเอ้ย
เอาถืออีกแล้วพี่น้องถืออีกแล้ว
ฟังฟัง
เฮ้ยถือทั้งสอง
โอ้สองเลยครับสองเลยสองเลยสองคู่เลย
ถือทั้งสองทั้งสอง อืมอืมเอา วันเดียว
คู่เลยพี่น้องเอ้ย
คู่เลยอย่าเฝ้าเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยปลาดุกแค่นี้เนาะ
อันนี้ปลาดุก
ดุกอันท่านี้ดิ ยกมือกันถือสองถือทั้งคู่เนาะพี่น้อง
อู้คอ
โอ้ย ว้าวโอ้ยเดี๋ยวจะลุดลุดโอ้ครบครบครบ
พี่น้องเอ้ย พี่น้อง
หนัง โอ
มันจะถึง้ มันจะถึงกันแท้มันต้องไอ้พี่
โอ้ ย เฮ้ย เหลือเชื่อแล้วบัดนี้
โอ้ย มันใช่ไหมเนี่ยมันใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้ก่อน โอ้โห
เอาเอาเผื่อเนี่ย
เอาซุปเขาเลย
อย่าหลุดเออพี่น้องเลย
โอ้ย แหม
โอ้
ปลาคอใหญ่พี่น้องเอ้ยบัดที่นี่
ปื๊ด
อย่าพอปลดเอามาปลดข้าพี่เอาซุปลงนี่ ซุปลงก่อนเออเออเออปลดข้าดีบัดนี้
ไอ้
โอ้
มึงตัวนั้นพี่น้อง
เลี้ยปลาดุกเลี้ยปลาดุกพี่น้อง
พี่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  เอาตัวนี้ก่อนอย่ามาเอาคู่เลยนี่
ยะ ปลาดุกก็ถือ
แม่มันกันไงกันเนี่ยแหละ
โอ้
มึงแต่มาดูดูด
ว้ายถือกันเบ้
ู
อย่างจังเลยพี่น้องเลย
จัง
งานเขาแล้วกัน เอาขึ้นมาแล้วเนาะ
ขึ้นมาเลย
อย่าหลุดนะ เอ้ยนี่บักแขพี่น้อง
นั่น โอเคพี่น้องเอ้ย
เออจะได้ถือคูเลยวะนี่ไหม
เฮ้ย
โอ้ย บ่หอดดอกมองพักไงพี่น้องเลยเถียงหน้าพันแหล่ ต้องไล่เบ็ดแล้วซะก่อน
อ่า
ดึกตะเวนเลยครับ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวอยู่ประมาณ ประมาณสิบหลังนี่แหละที่ฮอดเถียงหน้าแล้วครับนี่
สิบลัง
คุณครับ
เอ้ ย หกแล้วครับหกแล้ว ตัวนี้บักเคอ
หกแล้วมั้ง
หกแล้ว
เออเปิดว่ามันปลาอย่างนี้เนาะ
หกตัว หนึ่งสามสี่ห้าหกอืม
ปลาคอตัวนี้ไหม
มันเดี๋ยวก่อนอันตราย
แต่นี่ถ้าเบิ้งพี่น้องสิได้อีกตัวบ่ ไปนี่ฮอดไปฮอดเถียงนี่ ไปขออนุญาตเสียบเมียก่อนครับ
เอาครับปื๊ด เบิ่งกันนี่ครับ
<laughs> เอาคือโง่ครับเลย ไม
เห็น่ไหมไม่ขึ้นหรอปะเนี่ย
โอ้โง่ลงโค้งเลย
นี่
ฮะเดี๋ยวขออนุญาตเสียบเมียก่อนพี่น้อง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้ย
บุบเลยวะ โอ้เนี่ยเดี๋ยวอยู่
ว่าหลอนมั้ง
เดี๋ยวเนี่ยพี่น้อง
นั่นนั่นนั่นเอาอีกแล้ว
เอาอยู่พี่น้องเอา
<laughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วปลาเข็งแล้วมั้งบัดนี้
ไปยังเข้าไปเดียว
เข็ง
โอ้โห ปลาเข็ง เฮ้ย
สะสมสะสม หลังนี่เด้ หลอนปะ อุ้ยบ่หลอนเงี้ยยัง เพียบ
อี ตัวแล้วครับตัวแล้ว
โอ้นายแต่มันล่มไปแล้ว เสียงลมอาจจะรบกวนแน่เด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ไรมา
ใกล้จีฮอดแล้วก็จีฮอดแล้ว
หือไรมาเครื่องเดียวเดียวเนาะ
ไล่เครื่องเดียวอีกต่างหากเด่นไล่เบ็ด
เครื่องคุณที่ใส่ไปที่แรกเครื่องคุณบ่ได้ใช้บ่ได้ไล่ซ้ำเลย
อืม
โอ้ย
ว่าจังคำจังสิเป็นไล่จะเดียว
เอา เอาอะไรซ้ำนี่พอ
ไป เฮ้ยมันถืออีกดิพูด
ไหน
เดี๋ยวไปคือคำคำอยู่เกียร์นั่น เอาเสียบเงี้ยก่อน
นี่เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไปเบิ่งก่อนเด้อเสียบเงี้ยรถ ไปเบิ่งก่อนพี่น้อง มีเบ็ดบ่อยู่เกียร์นั่น อันนี้บ่ถือแค่แล้วนี่ แต่ว่าเอาอีหลีละเต้า ถืออีหลี <laughs> คำคำอยู่เนาะ โอ้ บ่เหลือ ถือแท้ เอ้ามันปลาอย่างไร อย่าบอกด้วยว่าปลาลูกอ่ะ
บ่นะ
ถือปลาอย่างไร
ไอ้
โอ้ยปลาเข็งโอ้
มาขิงอีกแล้วโอ
้ ว่ามันปลาอย่างเลี้ยวมามันตามตามอยู่เนาะ
เรียนมาบอกไกลพี่น้องเลย
โอ้ยที่ยังน่ะปลาตายยัง
เนี่ยไปยังล่ะ
ผู้ใดเอาขึ้นตอนเข้าไปคือว่าเห็น ฮะ
พาเหล่หรอวะ
โอ้ปลาตายพี่น้องเลย ปลาคอ โอ้เป็นกินแล้วครับ ใช้พันแล้วเอาขึ้น สีหอดแล้วครับ <laughs> ถือปลาเข็งเรียนมาเลยวะ เดี๋ยวอีกจะน้อยก็สีหอดนี้แล้วพี่น้องนี่
ไปเบิ่ง
รอติดตามจากนี้ไปนี่ บ่ร้อน <laughs> บ่ได้อีกเลยพี่น้องเอ้ยมาฮอดหมองแล้วครับฮอดเถียงแล้วครับนี่
โอ้หลายตัวเยอะ
พูดแล้วพัดแหลนั่งทาโพอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้เด็กประคอใหญ่ฟุกคักก็เลย
โอ้ตาย
โอ้หลด ปลาเน่าอ่ะ เห็นอยู่ปลาคอตัวนึงโอ้ โอ้ยลวดหนามไหม พุ่นครับพี่น้องพาดแลนเบ้ยนั่งมัดเข้มอยู่บน ถอนละติ บื้อนั่งถอนเรา บักบืดเลยพี่น้องเลย
กกใหม่กกไอ้ กกไอ้ปลาไก่นั่นนะ
เอา เอา อะไรนี่
ปลาดุก
ที่
เออกกไอ้หกบาทน้อยๆนั่นน่ะ
ที่
จากเวทจากเวท
โอ
นี่นะนี่นะนี่นะ
้นี่หลังแรก
ก็จะว่าเงียบเบิดนี่
โอ้ผ้าแหล่ปลดมาแล้วพี่น้องเอ้ยตัวหนึ่งเฮ้ยมันเทลงนี่เลย
ปลาด
ปคอตรงไงเนาะ อ่าดูว่าสิมายามตอนแรกโอ้เฮ้ย
ว้าว
ปะคอพี่น้องเอ้ยโดดทั้งหมด
พูดอ่ะ
มันก็เป็นที่มืดๆแนวมันสิคำหรอเนาะ
อืม
เอ้
ใส่ไฟแล้วเดี๋ยวเลย
ย ผ้าแหล่นั่งแก้ขาอยู่พี่น้องเอ้ยเอาห้อยไว้ใส่คอกเลย
พูดทางไหน
โอ้
ตื่นคนจอดป่ายังวะ
เอามาแรงเขาจังพ่อกันพี่น้อง ตอนนี้เอาซ้ำนี่ซะก่อน
โอ้มื้อแลงสิติดหลายเด้อเดี๋ยวเบิ่งอยู่
ก็จังหวานดอก
จังแรง ได้อมจังเขา
เดี๋ยวมาแรงจอหน่อยครับ